เมื่อก่อน
อ๋อเหรอ
เมื่อก่อน
ครับ พามาเที่ยว
อ๋อหมายถึงว่าแต่ก่อนมันเป็นเจดีย์แล้วมันก็
ชม พระธาตุกลางน้ำครับ
ไม่เมื่อก่อน
ลำน้ำโขง
มันก็จะเป็นวัดเก่าเขาเหมือน
อืม
ไอ้
นี่มีเรือ
พระธาตุล่านอะไรที่เหมือน
นำนักท่องเที่ยวไปไหว้พระธาตุลอยอังคารหรือไป
ที่เหมือนนั่น เขา
อ๋อ
ว่าพระธาตุล้านอะไร
ไหว้พระธาตุกลางน้ำ
อ๋อ
แล้วเขาก็เป็นเขานี้ก็
วนรอบพระธาตุนะครับ
ไอ้เป็น น้ำมา
พระธาตุกลางน้ำจังหวัดหนองคาย
ถล่ม
อ๋อไม่ลงไปไหว้พระธาตุเหรอคะ รวมกับเขาจะถูกคนละ20
อืม
บาท
ไม่ลูกเขากลัว
ค่ะลำใหญ่อยู่ค่ะใส่เสื้อชูชีพด้วย
<laughs>
ลูก
มันมีหลายคนที่ย่านๆแบบนี้สิล่ะพ่อ บัดเป็นไปมาแล้วก็บ่เป็นหยังนี่ล่ะ
อ่า
ติดใจ
เพิ่นว่า
แต่เรา
ต่างหากบ่
แม่น
กลัวไม่กล้าไปไหนเลยไม่กล้าขี่เรือเลย
ค่ะ ค่ะ
อ่า
โอ้หาดทรายอัน
ก็ว่ายัง
สันดอนเกิดสันดอนขึ้นกลางแม่น้ำตัวนี้
ตกน้ำไม่จมเลย ตกไปหนูหายไปทำไงแล้ว
ไม่จมหรอกมันไหลอยู่
อืม มันจะไหลได้ไงก็หนูว่ายน้ำไม่เป็นหนูตกไปก็
เมื่อลำนี้กำลังจะเข้ามาอีก
ตุ๋มลงไปข้างล่างเลย
ลำนี้ก็รอคนลงไป
ดูดิมันเหมือนเนินแล้วเราสามารถไปเดินตรงนู้นได้ปะ ตามเนินอะไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ทำไมอะ แล้วตอนที่ว่าพาน้องไปเล่นที่น้องว่าอยากเล่นน้ำในแม่น้ำโขง
มันจอมเทียน
มันเป็น
มันมีหาดจอมเทียนกับหาดท่ามะเฟือง
ไอ้มันช่ว
โอ้โห
งสงกรานต์เขา
สไลด์มาเลย
น้ำโขง
เรือลำนั้น
มันเป็นแม่น้ำโขง
ก็ใช่ก็น้ำโขงนั่นแหละตอนที่เราไป ท่ามาเฟืองใช่ไหมลูก
พระธาตุกลางน้ำครับโอ
อันนั้นเป็นน้ำกว้าง
อืม้
อ๋อตรงนี้
ไปส่ง
อัน
คือแคบสุดแล้วเงี้ยเหรอ
ยังแคบสุดอยู่ตรงฝั่งเดียว
เยอะ
อัน
ฝั่งคาด
ไม่ ไม่ใช่เป็นฝั่งนั้นมันเป็นของเขาบอก
ฝั่งนั้นเป็นของเขา
เหรออ๋อไอ้
โอ้มันเป็นฝั่งลาว
โนนทรายนี่นะ
ใช่มันแบ่งครึ่งๆนะ
มันครึ่งไงของลาวนั่นน่ะ
อ้าว ทำไมเขาแบ่งยังไงครึ่งหนึ่งให้เป็นของเขา
เรา
ก็เนี่ย
วัดจากความกว้างนี่เลย
น้ำของเขาครึ่งหนึ่งเราครึ่งหนึ่ง
โอ้ว่าจะลงไปลูก
เราวัดจากความ
มันขึ้น
บอกเขากลัว
กว้าง
มันตื้นฝั่งนั้นเยอะอย่างเงี้ยเหรอ
ลงไปไม่ได้ได้แต่มองดูข้างบน
พ่อ พ่อ ไปส่งผู้โดยสารนะสองคน เรามีมือถืออยู่เราจะพาไปดอกไป
อืม
ขึ้นมา
โอ้ตรงนี้เขาเอาไหว้พระธาตุแล้วก็ลอยอังคารด้วย โอ้ที่เขามาลอยอังคารเขาก็มี
เออ
ใช่
เขาไปว่าคือเพิ่นจะพาไปเพิ่นว่าน่ะ เดี๋ยวเพิ่นจะพาไปเองดอกขากลับมาเฮามาถูกอยู่ดอก
เขารับคนข้ามฝั่งด้วย
ตอนนี้
เราสามารถนั่งเรือข้ามแม่น้ำ
ได้เอาขึ้นมาจำลองไว้ข้างบนครับ
มันได้อะไรก็มัน
พระธาตุกลางน้ำก็ขึ้นมา
เรือไปแบบไม่มีเรือ
จำลองไว้ข้างบน ให้คนสักการะบูชาที่ไม่ลงไปข้าง ในน้ำด้านล่าง ในแม่น้ำโขง
ไม่ได้
อ๋อ เราสามารถพายเรือได้แต่ขึ้นฝั่งไม่ได้
ไม่ได้ ข้ามไปเฉยก็ไม่ได้ เรือ
แล้วเรือฝั่งนี้ก็เป็นเรือ
ตรงธาตุนั้นมันจะเป็นตีนธาตุเนี่ย ไม่ใช่จอมมัน มันจะเป็นแบบมันล้มลง
โอ้ เวลาน้ำมานี่ขึ้นท่วมขึ้นมาบนข้างบนนี่แหละครับ เวลาน้ำมาก น้ำหลาก เอ๊ะ ปีนี้น้ำลดลงเร็วเหลือเกิน ลงมากเลยครับนี่ บันไดลงไปขึ้นเรือครับ ฝั่งนู้นก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านนะ ประเทศลาวครับ ตรงนั้นน่าจะเป็นโรงงานอะไรก็ไม่รู้นะ โอ้ น้ำลงมากเลยครับ มีท่าเทียบเรือนี่หลายที่ มีสงสัยขายอาหารมั่ง นี่ขายอาหารพร้อมเลยในแบบนี้นี่ น้ำลงมากเลยครับ สันดอนขึ้นเลย